อันงัวรานงานไถใครก็รู้ จะหาดูก็ไม่ยากหากได้เห็น เป็นวัวดีสีสง่าหากดูเป็น จะลำเค็ญถ้ามิได้ชายตำลา หน้าแบบหนูหูแบบกระต่ายบรรทายมา ดั้งนั่นหนาแลดูโด่งโก่งคันศร อกต้องตึงรึงต้องผายงามแน่นอน อรชรคอดังหงคงจะดี เขานั่นหนาถ้าให้ดีมีอุ้มบาท นอกสามารถยกขึ้นตรงคงศักดิ์ศรี หางนั่นหนาปลายเลียวแหลมแจ่มฤดี ทั้งหมดนี้มีไว้ให้ใช้ชมวัว